เจองูอีกแล้วค่ะ วันนี้เจองูอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะคะ มาค่ะทุกคนมาลุ้น
ยัง
ว่าเราจะเอางูใส่เข้าไปยังไง ตอนนี้เข้าขวดไม่ได้นะ ไม่รู้
ที่ไหนท่าดิ
<laughs> ไม่รู้ว่ากินอะไรอยู่
อะไรลูกไม่เป็นไร
ตัวโตมาก
น่ารักออก
น่ารัก
มันกินอะไรเข้าไปเนี่ย
ไม่รู้
เอ้ย
ไม่รู้กินอะไร
มันกินอะไรถึงมันนิ่ง
เออ
พี่มีกระสอบไหม
ขนาดนั้นนะ
มาลุ้นกันค่ะ
มันกินปลาแน่เลยใช่ไหม
ไม่รู้มันกินอะไรมาลุ้นกันนะคะทุกคน
มันงูทุกอย่างมันป้องกันตัวไม่ได้ฉก
Snake <laughs> Snake
โอ้ยงูเลย
เขียน
กระโดดแล้วครับ
พวกมันไปกินอะไรมา
ตกลงว่าอ๋องูกินปลาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้โห
ฝา
มันโหดด้วยนะ
ลูกไงลูก
มันท้องหรือเปล่า
มันมีลูก
อย่าทำ
มันมีลูกหรือเปล่ามันโหดแท้
ขึ้นมาฟักไข่แน่เลย
ไม่รู้อ่ะ อย่าให้มันวิ่งมาฝั่งนี้ <laughs>
ไปเลยไหม
อ้วนมา
ว้าว ตัวโตมาก
มันท้องเพราะว่ามันท้อง
ว้าวอะไร
เออ มันเหมือนมันจะท้องแล้วมันดุ
มันท้องมันเลยดุ
มันดุเนาะ เออ มันดุ
มันมาเอานี่เพราะว่ามันจะมาฟักไข่เพราะว่านะมันจะขึ้นมาไข่
สอดเข้าไปได้แล้ว
ว้าว
เอ้า
ตัวนี้อะไร
มันไม่